สวัสดีครับ ครูแน็กรู้โตเกียวมิวสิกครับ
เราครูแน็ก
มื่อนี้มีความในใจบอส
ว่าจะไทลา
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมากับผมตั้งแต่แรกเลย
ที่
อยู่อำเภอเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน
ผู้ใดล่ะ
ก็เลยแต่งเพลงหนึ่งให้เพื่อนนาเดินฝันสู่มานำกัน
โอ้ อยากฟัง นี่ติผู้หญิง
เป็นตาหากะดอ โตดเหม็นแท้นอคนดี บ้านจบ ทรงเจ้านั้นคือสิปวดขี้ ก็หาวิธี ไปขี่ซะเป็นหยัง อีกท่อนหนึ่ง เป็นหยังจังโตดใส่อาย
ว่าไป
เพลงนี้เขาตั้งใจแต่งให้อันนี้เลยโหว่าจบแล้วอาจารย์
เอา อัชรา
กำลังมวนมา
อีพี่หนาบ่ได้มาดอก
ไปยัง
ตลกหลายให้
นี่แต่ตลกอยู่เนี่ย
มุกนี่อย่าเล่นอีกเด้อ
เป็นหยัง
มันแปลก
อ่ะแล้วก็ผ่านไป อันบอสมีคำถามหนึ่งถามบอสอีกได้บอ
บา
ค่าเงินนี่สมมติ1 ดอลลาร์นี่เท่ากับ 35 บาท สมมติ
เออ
มาที่1รูปีเท่ากับเท่าไหร่
1 รูปีจักเหลียวจักบาทฮือ
เอาข่อยกับบ่รู้คือกันข่อยคือคณิต
เอารูบอมีคนรูบอ
1 รูปีก็สิว่า10ก็บาทดีบอ
1 รูปีเท่ากับ 12 รูเดือน อ่ะแล้วก็ผ่านไปขอบคุณครับ